ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ ห้าสิบแปด จากตอนที่แล้ว เหล่าราชบัณฑิตทั้งสี่ ต่างก็คิดปัญหาไม่ออก จึงพากันไปถามมโหสถบัณฑิต ครั้นได้รับคำแนะนำจากมโหสถแล้ว วันรุ่งขึ้นก็พากันมาเข้าเฝ้าพระราชาด้วยความมั่นใจ ครั้นบัณฑิตทั้งสี่มาพร้อมกันแล้ว พระราชาก็ตรัสถามเรียงตัว เริ่มจากอาจารย์เสนกะ ซึ่งแต่ละท่านก็ได้ทูลตอบด้วยคาถาตามที่ได้เรียนมาจากมโหสถ โดยที่ไม่รู้ความหมายที่แท้จริงของคาถานั้นเลย แต่พระราชาก็ทรงพอพระทัย ด้วยสำคัญว่า บัณฑิตทั้งสี่นั้น รู้ปริศนาได้ด้วยตนเอง ในที่สุดจึงผินพระพักมาถามมโหสถเป็นคนสุดท้ายว่า พ่อบัณฑิต เธอล่ะ รู้ปัญหานี้ไหมล่ะ มโหสถทูลรับสนองว่า เว้นข้าพระองค์แล้วเนี่ย ใครล่ะจะทราบคำตอบที่ลึกซึ้งของปริศนานี้น่ะ แล้วก็ได้กราบทูลว่า แพะกับสุนัข แม้จะกินอาหารต่างกัน คือแพะกินหญ้า สุนัขกินปลาและเนื้อ แต่มาวันหนึ่ง แพะกลับคาบชิ้นเนื้อมาจากห้องเครื่อง ส่วนสุนัขก็คาบฟ่อนหญ้ามาจากโรงช้าง นำมาฝากกันและกัน มิตรธรรมจึงบังเกิดแก่สัตว์ทั้งสอง พระราชาประทับอยู่บนปราสาท ได้ทอดพระเนตรเหตุนั้นด้วยพระองค์เอง พระเจ้าวิเทหราช ได้สดับคำตอบของมโหสถ ก็ทรงปลื้มว่า เป็นบุญญาลาภของเรา ที่มีราชบัณฑิตเช่นนี้นะอยู่ในราชสำนัก จึงได้พระราชทานรางวัลให้แก่ราชบัณฑิตเหล่านั้น โดยเท่าเทียมกันทุกคน คือทรงโปรดพระราชทานรถเทียมม้าอัสดร ให้คนละคัน พร้อมกับบ้านส่วยอีกคนละหมู่บ้าน ครั้นพระนางอุทุมพร ทรงทราบข่าวว่า พระราชาทรงปูนบำเหน็จรางวัล ให้แด่ราชบัณฑิตทั้งห้าโดยเท่าเทียมกัน พระนางก็ไม่ทรงพอพระทัยอย่างยิ่ง เพราะทรงทราบดีว่าที่อาจารย์ทั้งสี่ ผ่านพ้นปริศนานี้มาได้ เพราะได้อาศัยมหากรุณาของมโหสถโดยแท้ หาไม่แล้ว อาจารย์เหล่านั้น จะต้องได้รับพระราชอาญาด้วยกันทุกคน พระนางไม่ได้ทรงรอช้า รีบเสด็จไปเฝ้าพระราชสวามี แล้วทูลถามว่า ข้าแต่ทูลกระหม่อม ข้อปริศนาอันลึกซึ้งของพระองค์น่ะ มีใครสามารถแก้ได้บ้างเพคะ เทวี ราชบัณฑิตทั้งห้าของเราน่ะสิ ล้วนแล้วแต่ทรงภูมิรู้ มีปรีชาหลักแหลมด้วยกันทุกคน ช่างเป็นลาภของเราโดยแท้ ที่มีบัณฑิตผู้ปราดเปรื่อง อยู่ในราชสำนักมากถึงเพียงนี้ ท้าวเธอตรัสชื่นชม พลางแย้มพระสวนด้วยทรงสำราญพระราชหฤทัย ทูลกระหม่อมเพคะ พระองค์ทรงทราบหรือไม่ว่า อาจารย์ทั้งสี่นะ หาได้รู้คำแก้ปริศนานั้นด้วยตนเองไม่ แต่จำต้องอาศัยปัญญาผู้อื่น ท้าวเธอทรงฉงนพระทัยตรัสถามว่า อย่างนั้นหรือเทวี เป็นเช่นนั้นเพคะ หม่อมฉันทราบมาว่า ปริศนานี้นะ ไม่มีผู้ใดล่วงรู้เลย เว้นแต่มโหสถเพียงผู้เดียว อาจารย์ทั้งสี่อับจนปัญญา ถึงกับต้องพากันไปไหว้วอนขอความช่วยเหลือจากมโหสถ เมื่อเป็นเช่นนี้นะ การที่ทูลกระหม่อมพระราชทานรางวัลให้ทุกคนเสมอกันนั้นน่ะ จะสมควรหรือเพคะ ครั้นท้าวเธอทรงทราบความจริงเช่นนี้แล้ว ก็ยิ่งทรงโปรดปรานมโหสถบัณฑิต มากขึ้นเป็นทัพทวี เพราะชื่นชมในความเป็นผู้มีอัธยาศัยกว้างขวางของมโหสถ แต่เรื่องที่จะพระราชทานรางวัล ให้มโหสถบัณฑิตเพิ่มขึ้นนั้น ท้าวเธอทรงระงับเอาไว้ก่อน ด้วยทรงดำริว่า ช่างเถอะ เรื่องมันผ่านไปแล้วก็แล้วกันไป แต่หากคราวหน้า มโหสถยังสามารถแก้ปริศนาของเราได้อีก คราวนี้ล่ะ เราก็จะมอบรางวัลให้เธออย่างมากมายทีเดียว ท้าวเธอทรงปลอบพระนางอุทุมพร ให้ทรงคลายพระปริวิตกแล้ว ก็ทรงครุ่นคิดหาปริศนาข้อใหม่ ที่จะใช้ทดสอบปัญญาราชบัณฑิตของพระองค์อีกครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง ท้าวเธอก็ทรงดำริถึงปัญหาข้อหนึ่งขึ้นมาได้ นั่นคือปัญหาว่า ระหว่างบุคคลผู้ด้อยปัญญา แต่สมบูรณ์ด้วยยศและโภคทรัพย์ กับบุคคลผู้เปี่ยมด้วยปัญญา แต่ด้อยยศศักดิ์ นักปราชญ์ทั้งหลายสรรเสริญผู้ใด ว่าเป็นผู้ประเสริฐกว่ากัน ด้วยเหตุที่ปัญหานี้ เป็นข้อโต้เถียงที่มักถูกหยิบยก พูดคุยในที่ประชุมชนเรื่อยมา เป็นเวลาช้านาน แต่แล้ว ก็ยังไม่อาจสรุปลงได้ ท้าวเธอจึงทรงมีพระประสงค์ ที่จะทรงรับฟังวาทะอันเฉียบแหลม ว่าระหว่างเสนกะบัณฑิต กับมโหสถบัณฑิต ทรงปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะให้บัณฑิตทั้งสอง ได้โต้แย้งกันให้ยุติเด็ดขาด ท้าวเธอทรงตระหนักดีว่า อย่างไรซะ ท่านอาจารย์เสนกะ ก็ต้องเลือกสนับสนุนฝ่ายคนที่มีทรัพย์เป็นแน่ เพราะปัญหานี้นะ เป็นข้อที่สืบเนื่องในตระกูลของอาจารย์เสนกะมาแต่เดิม ขณะเดียวกัน ก็ทรงมั่นพระทัยว่า มโหสถ จะต้องสนับสนุนคนที่มีปัญญา โดยมิต้องสงสัย เพราะนั่นเป็นวิสัยของมโหสถโดยแท้ ดังนั้นวันหนึ่ง ขณะที่ท้าวเธอทรงประทับณท้องพระโรง จึงมีรับสั่งถามราชบัณฑิต ที่มาเข้าเฝ้า โดยพร้อมหน้ากันว่า ท่านทั้งหลาย วันนี้น่ะ เรามีปัญหาสำคัญอีกข้อหนึ่ง จะขอถามพวกท่าน ท่านเสนกะก็ทูลรับสนองเท้าเธอขึ้นมาก่อน เช่นเดียวกับทุกครั้งว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ขอพระองค์ทรงถามมาเถอะ พวกข้าพระบาทพร้อมอยู่แล้ว ที่จะสนองงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ พระพุทธเจ้าค่ะ ครั้นแล้วพระเจ้าวิเทหราช จึงมีพระดำรัสถามท่านอาจารย์เสนกะก่อนว่า ดีละ ท่านอาจารย์เสนกะ ถ้าเช่นนั้น เราจะขอถามท่านก่อนว่า ระหว่างผู้มีปัญญา แต่ด้อยสิริคือทรัพย์และยศ กับผู้มีทรัพย์และยศ แต่ด้อยปัญญา ในบรรดาบุคคลทั้งสองนี้ นักปราชญ์ทั้งหลาย จะยกย่องใคร ว่าเป็นผู้ประเสริฐกว่ากัน ท่านเสนกะรับฟังพระราชดำรัสนั้นแล้ว ก็อดที่จะยิ้มกลิ่มไม่ได้ เพราะปัญหานี้น่ะ ถือเป็นข้อที่สืบเนื่องในวงศกุลของตนมานาน จึงมั่นใจเหลือเกินว่า คงไม่มีใครที่จะเชี่ยวชาญช่ำชอง ในปัญหานี้เสมอตนอีกแล้ว ดังนั้นท่านเสนกะ จึงมิได้รอช้า รีบกราบทูลเท้าเธอทันที ราวกับได้ทรงจำข้อความนั้นไว้อย่างแม่นยำว่า ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ขอประทานพระบรมราชวโรกาส กราบบังคมทูลแก้ข้อปริศนาในบัดนี้ว่า บัณฑิตผู้ฉลาดปราดเปรื่อง เลื่องลือกันว่าเป็นนักปราชญ์ ผู้มีปัญญามาก ไม่ว่าเขาจะเกิดมาในเผ่าพันธุ์ใด มีชาติตระกูลสูงส่งสักแค่ไหน จะเป็นผู้มีศิลปะหรือไม่ก็ตาม แต่หากว่าเป็นคนไม่มีทรัพย์ ไร้ยศศักดิ์อัครฐาน เขาเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมตกอยู่ในอำนาจของผู้มีทรัพย์ ต่างจะพากันยอมตนให้ผู้มีทรัพย์ ได้เรียกใช้สอยในการทุกเมื่อ ข้าพระพุทธเจ้ารู้ความจริงข้อนี้ จึงกล่าวว่า คนมีปัญญาไม่ประเสริฐเลย ผู้มีทรัพย์เท่านั้นประเสริฐกว่า พระพุทธเจ้าค่ะ วาทะของอาจารย์เสนกะ ฟังดูเข้าที แต่วาทะของมโหสถบัณฑิต จะเป็นเช่นไร โปรดติดตามตอนต่อไป